สวัสดีครับ มาพ้อกันกับครัวซาตานอีกแล้วครับ ครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มตีนวัวครับ กับจุตีนวัวน้ำจิ้มขมครับ นี่ครับวัตถุดิบเฮา ตีนวัวเผามาแล้วครับ ต้มมาแล้ว อันนี้ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ ผักชีครับ ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับ นี่ครับ เอาไว้ถ้าโรยหน้า นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ ดีวัว ดีแท้เลยครับ ดีขมๆ ครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็สิมานี่นะครับ มาหั่นตีนมันซะก่อนเนาะ อันตีนงัวนี่ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ เพิ่นเผามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้มมาหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาต้องมาเนี่ยครับ เฮาก็สิมาผ่าเคิ่งกลางเนาะครับ มันสิมีงิมกีบของมันอยู่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เวลาเฮาต้ม มันสิได้เปื่อยไวๆ นะครับ เตรียมเครื่องต้มนะครับ ข่า ตะไคร้ ผมสิใช้ทุบเอาเนาะ มันเป็นชิ้นใหญ่เลยครับ เฮาก็สิใช้ระยะเวลาการต้มจักโดนจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงได้ครับ แล้วก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเฮามา นี่ครับ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ลงไปแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเนาะครับ เนี่ย เมนูต้มขางัว ต้มตีนงัวนี่ ใช้ระยะเวลาโดนพอสมควรครับ ประมาณครึ่งมื้อครับ กว่าจะได้กิน ต้องมั่นใจว่าให้มันเปื่อยอีหลีครับ นี่ครับ 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ อันนี้บ่ถือว่าสิเปื่อยปานใดนะครับ ผมสิมักกรุบๆ เนาะครับ บ่ได้มักเปื่อยปานใด เฮาต้มเปื่อยแล้วสุกแล้วเนี่ย เฮาต้องมาหั่นครับ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ เอาส่วนที่มันกินได้ไหมครับ มันสิมีหนัง มีเอ็น เลาะเอากระดูกออกนะครับ ส่วนใดที่สิเอาไปต้มต่อก็เลือกไว้เด้อครับ อันใดสิเอาไปถ้าจุน้ำจิ้มขมๆก็เตรียมไว้ครับ นี่ครับมันก็สิได้ประมาณนี้ เราเฮ็ดมาแล้ว ใส่น้ำซุปเก่าเด้อครับ ใส่บักกูดกับตะไคร้ไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับต้มอีกรอบหนึ่งครับ ต้มแล้วเราก็สิปรุงเนาะบัดนี้ อันนี้รอบที่สอง ปรุงรสด้วยเกลือ นี่ครับผงนัวครับ ผงชูรสครับ เราก็สิปรุงประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เครื่องปรุง อันนี้ก็แม่นพริกแห้งเอาไปคั่วก่อนเด้อครับ แล้วก็ข้าวคั่วครับ ก็สิมาตำเฮ็ดเป็นพริกป่นนะครับ นี่คั่วใหม่ๆสดๆเลย เอาไว้ถ้าปรุงครับ กับเฮ็ดแจ่วเนาะ แจ่วขม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ข้าวคั่วครับ คั่วเองเลย ใหม่ๆหอมๆ เอาละเอียดทุกขั้นตอนเลยเด้อครับ สิมาหั่นหอมนะครับ ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ อันนี้ไว้ถ่ายโรยหน้าครับ ต้มตีนงัวนะครับ กับใส่น้ำจิ้มขม นี่เป็นน้ำซุปตีนงัวครับ ที่สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็น้ำปลาครับ อันนี้พระเอกเลยขาดบ่ได้ ดีงัวครับ มักขมหลายก็ใส่หลายเนาะ เอาตามมักเลยครับ โรยหน้าด้วยผักครับ อันนี้เอาไว้ถ้าจุเนาะครับ น้ำจิ้ม จุตีนงัวที่เราเฮ็ดไว้ อันนี้ก็พอได้ที่แล้วล่ะครับ ที่เราต้มไป เราสิมาจัดจานตักขึ้นจากหม้อแล้วจัดจานให้สวยงามครับ แล้วก็ไปปรุงอีกรอบหนึ่งเนาะ กรุบๆนะครับ นะครับ ฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ นี่ครับ เพิ่มเลยครับ ดีงัว แล้วแต่มักเด้อ ผู้ใดมักขมก็ใส่หลาย พริกป่นครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยผัก หอมๆครับ คนจักหน่อยนะครับ ให้มันเข้ากัน อันตีนอันใหญ่ๆนั่น ผู้ใดอยากแทะก็แทะได้ครับ มันเปื่อยแล้วแหละ อันนั้นสิต้มโดนกว่าหมู่ครับ มาครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ มา เดี๋ยวผมสิจุให้เบิ่งนี่ จุน้ำจิ้มขมนะครับ กรุบๆเลย ตีนงัวก็เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับ แต่มื้อนี้ก็สิเฮ็ดต้มกับจุนี่แหละครับ ครัวซาตานขอบคุณหลายๆเด้อครับ